สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
เป็นยังไงบ้างเราเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วเบื่อกันหรือยังครับ
อ่ะเอาพูดก่อนว่าเดี๋ยวจะมีงาน meeting วันไหนนะ
วันอาทิตย์ใช่ไหม
อืมวันอาทิตย์ที่สิบอืม
ดูมันดิแลนด์ครับผม
วันอาทิตย์ที่สิบเก้านี้ครับ
เป็นยังไงบ้างซ้อมหนักแค่ไหนอะ
ครับผม หนักหน่วงไหมหนักหน่วงครับผมเพราะว่าทุกคนแบบว่าตั้งใจแบบทำเต็มที่มากแล้วแต่ละโชว์เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมา
อืม อืม
มันมีความตื่นเต้นหรือว่าจริงๆพื้นฐานมนุษย์มันมีความกดดันอยู่แล้วเพราะมันเป็นโชว์ที่คนดูเยอะมากแล้วก็โชว์แต่ละโชว์มันคือครั้งแรกในชีวิตของแต่ละคนนะและนี่ก็คือเป็น
อืม
อืม
ครั้งแรกในชีวิตของแต่ละคนเหมือนกันแม้กระทั่งผมเองกับคนที่ดูเยอะขนาดนี้หรือว่าโชว์จัดหนักจัดเต็มมันไม่ใช่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะมันมากกว่านั้นแล้วมันมีอะไรแบบหลายอย่างให้รับชมและมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อืมครับ
จริงๆมันแบ่งเป็นกี่
หนูตั้งใจมองหน้าเฮียจัง
เอ้าก็
ตั้งใจฟัง
ฟังอยู่ตั้งใจฟังอยู
มันแบ่งเป็นกี่ดิน่แดนอ่ะ
กี่ดินแดนเหรอครับผมก็ดินแดนกี่ดินแดนอะเอาจริงก็ไม่ได้นับเหมือนกัน
ประมาณอืมเจ็ดครับ
ก็ เจ็ดใช่ไหม
อืม
เออดินแดนของเราเป็นยังไง
แต่ละคู่เป็นดินแดนแห่งความรักครับ
เอ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่นึกเพลงมันขึ้นมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ๋อ
เคยฟังไหมฮะ
อันนี้คือในโชว์หรืออะไร
ผมเพลงมันขึ้นมาหัวดิหนูเคยฟังดินแดนแห่งความรักปะ
อ๋อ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 
อืม
น้องแพนอ่า
ไม่ไม่เคยอ่ะ
บอกอายุเลยนะ
เฮียแก่อีกแล้ว รู้จักใช่ไหมฮะ ก็ของเราเป็น emotional ใช่ไหมครับเป็นเป็นเมืองแห่งอารมณ์
อืม แห่งอารมณ์ครับ อารมณ์
ใช่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอารมณ์วันไหนครับผม
ตอนนี้คือพร้อมแค่ไหนอะถ้าถ้าพูดถึง
อืม
พร้อมแค่ไหน
อืม
ดูจากสีหน้าแล้วพี่ว่ามันดูพร้อม
พร้อม พร้อมครับใจ
เชื่อเชื่อว่าถ้าถ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใจเราพร้อม หึ
ดูจากสีหน้าแล้วพร้อมไหมนั่นแหละคือความพร้อมของเรา มันคือการซ้อมที่ที่แบบตั้งใจซ้อมจริงๆแล้วอยากแบบโชว์ออกมาให้แบบดีที่สุดในฉบับของแต่ละคน
<laughs> อืม
อืม
ใช่ครับช่วงนี้ก็ตั้งใจแล้วก็พยายามทุ่มเทมากๆเลยครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็คนมาเป็นแบบเป็นคอนใหญ่มากๆด้วยที่
อืม เนอะ
Thunder Dome เลยเป็นแทบจะเป็นแบบความ
ใช่
ฝันของผมเลยด้วยครับแล้วแบบเราก็อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดครับ
ตื่นเต้นไหมอะ
ใช่ใช่โอ้โห
ที่สุดเลยครับ
คือเอางี้ดีกว่า เกิดมา ยี่สิบเก้า ปีไม่เคยตื่นเต้น <laughs> เท่าวันนี้มาก่อนเลยเพราะว่า อย่างที่บอกไปอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ อะไรหลายอย่างที่คนไม่ได้ทำมันเป็นครั้งแรก
อืม
เออแต่ทุกคนก็อยากให้รู้ไว้ว่าทุกคนอะเต็มที่มากๆหรือว่าทีมงาน production อะไรเงี้ยก็อยากจะจัดงานแสงสีเสียงแบบยิ่งใหญ่แล้วก็แบบให้แบบได้คุณภาพมากที่สุดอยู่แล้วก็ฝากด้วยครับ
อืม
ในส่วนของแต่ละคนซ้อมกันยังไงบ้าง
อืม
อ่ะนุนิวก่อน
อืม
ดูน่าจะซ้อมนั่นน่ะ
so <laughs> อุ้ย
ดูเหมือนเออดูหน้าเหมือนเออ
ดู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 เป็นคนซ้อมหนักใช่ไหมครับ
ใช่พอคำ
ดูดูพร้อมสุดเลย
พอดูคำถามโยนไปแล้วดูแบบซ้อมอะไรวะอย่างนี้เหรอไม่ได้นะ
<laughs> ดู อืม ครับก็ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็มีทั้งซ้อมร้องเพลงแล้วก็ซ้อมเต้นเลยครับทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า
<laughs>
อ๋อว่าเราซ้อมเต้นกันช่วงนี้ก็ซ้อมกัน่
ใช
ทุกทุกวันเลยครับ
อืม
ใช่
อืมก็
หนักใจตรงไหน
หนักอืมถ้า หนักใจตรงไหนก็น่าจะเป็นเรื่องเต้นนี่แหละครับเพราะว่าผมแต่ไม่ได้หนักใจขนาดนั้นนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเราร้องเพลงได้ค่อนข้างโอเคกว่าการเต้นครับอืม
จริงๆแปลว่าเรามั่นใจมากเรื่องการเต้น
มั่นใจมากครับ <laughs> ดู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 มั่นใจไหมครับดูมันดูมั่นใจอยู่
ดูสีหน้าเราดูแบบไม่ลอกแรกอยู่เลย
มั่นใจมากครับ
สายตาไม่ลอกแรกเลยแม้ตาเราจะเล็กแต่เราไม่ลอกแรกไม่ลอกแรกอืม
<laughs> มันมันมันมั่นใจครับอืม
ดีพี่ว่าต้องได้เออแล้วพอได้ลองเต้นจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้ยสนุกครับจริงๆอะผมชอบเต้นนะครับแต่ว่าก็จริงๆเป็นคนเต้นไม่ค่อยเก่งแต่
อืม
อืม
พอได้ฝึกเต้นซ้อมเต้นบ่อยๆอย่างนี้รู้สึกว่ามีความสุขอืมทั้งได้
อืม
แต่พี่ซีเต้นเก่งนะ
ได้ลองทั้งเต้นเลย
<laughs> ฮือผม
โอ้ย
เฮ้ยในซีรีส์ก็เต้นนะ
<laughs> ผมไม่ได้เต้นเก่ง อ่ะนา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 
ซีรีส์ที่ที่ใส่เออที่ใส่บ็อกเซอร์เออ
อันอันนั้นคือ ถ้าถ้าท่านั้นเก่งแปลว่าโอ้โหทุกท่าผมเต้นได้หมดแล้วครับ
เออ
อันนั้นเขาเรียกไม่ได้เก่ง
ยังก็เต้นได้
เออว่า
<laughs> อะไรนะ
เห็นแล้วเวลาซ้อมมัน
ว่าว่า
ตอนเนี้ยตื่นเต้นอย่างเดียวเลย
ก็เต้นได้
เออเออเออมันยากไหมการเต้นกับร้องถ้าให้เลือกอ่ะ
อืมของผมเลือกเต้นยากกว่าครับ
อืมอืม เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าปกติเราเป็นนักร้องนำใช่ไหมเต้นนี่คือเราเต้นนำไหมหรือว่าไง
อืม อุ๊ยจะ spoil ไหมนะ <laughs> ก็มีเต้นพร้อมกันด้วยครับแต่ว่า อืมแต่ส่วนใหญ่ผมถนัดร้องเพลงมากกว่าอืม
<laughs> มีทุกมีทุกแบบแหละเอาจริงแล้วอืม
ใช่ครับ
อืมอ่ะแล้วพี่ซีล่ะ
ครับผมก็สนุกและ enjoy มากๆครับแต่ถ้าถามว่าชอบเต้นหรือชอบร้อง เราชอบเต้นมากกว่าร้อง
อ
อืม
ใช่
ืม
แต่ก็ที่จริงมันต้องเป็นของควบคู่กันไปแต่ก็อยากแบบ
อืม
โชว์แบบเต้นจ๋าไปเลยเหมือนกันใช่แต่ทุกอย่างมันก็อยู่ที่เวลาซ้อมด้วยใช่ครับผม
อืมแล้วถ้าเต้นโดยรวมพร้อมกันกับเพื่อนๆแก๊งดูมันดีอะ เราเป็นยังไงบ้างให้คะแนนเรายังไง ดูยิ้มแสดงว่าต้องเต็มสิบพี่ว่า
ซึ่งผมว่าการเต้นรวมกับดูมันดิทุกคนอ่ะ มันฟรีสไตล์อ่ะมัน fix ไม่ได้แต่ละคนก็จะมีลายของตัวเองหรือว่าสไตล์ของตัวเองแตกต่างกันไปอ่ะ
อืมแต่รู้สึก
ใช่
เออ
ว่าเราพอเราเต้นด้วยกันแล้วเราสนุก
เจนเล็กเจนโตอะไรมันก็ต่างกัน ใช่มันก็จะมีทุกสไตล์หลายรสชาติครับผม
อืม
อืม
อะไรที่จะเห็นแบบเซอร์ไพรส์อะไรบนเวทีบ้าง
ที่พี่ซีกับนุนิว
มันมันมันไม่ใช่แค่อาจจะไม่ใช่แค่เราอาจจะเพื่อนเพื่อนคนอื่นที่เรารู้สึกว่าโหพอเราเห็นแล้วแบบ
ซุ่มซ้อมมาเหรออืมมีอาวุธลับเห
เออ
อืม
รอ
อื
เซอร์ไพรส์ในในตัวของบุคคลใช่ไหมฮะ
ม
อืมเอาเอาใครในใน
โอ้ย
โอ้ยมันก็
ในโชว์
มันก็เยอะนะถ้าถ้าพูดโดยรวมก็
มันก็
ไม่ว่าจะเป็นทั้งการอ่ะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าการเต้นการร้อง
อืม
แล้วก็มีโชว์พิเศษอุ้ยเยอะอะ
อุ้ย
อืมเพราะว่า
กลัว spoil อ่ะ
บางคนแบบเราอาจจะไม่ได้เห็นเขาเต้นบ่อยแต่ว่าในงานนี้เราอาจจะ
ใช่
อืม
ได้เห็นก็ได้ครับ
อืม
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 เซอร์ไพรส์จริงๆที่สุดคือไม่มีพิธีกร
ก็
อ่ะ spoil ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้
อ่ะอ่ะ <laughs> ไม่ไม่ไม่
ไม่อันนี้มันคือ fan meet หรือมันคือคอนเสิร์ตไปเลยมันคือ fan meet ที่ที่เรื่อง
มันมันคือ fan meet ครอบ
มันเป็นมิติ้งคอนเสิร์ตครับ
มันคือ fan meet แบบครอบครัวครับ
อื
ครอบครัวดูมันดิ
ม อืม
เออ
แปลว่ามีทุกอย่าง
พวกเราเป็นทุกอย่างนะครับ
อ๋อเป็นทุกอย่าง
<laughs> พวกเราเป็นทุกอย่างบน stage ครับผม
เป็นทุกอย่างให้พี่ออฟแล้วเออ
ใช่พี่อ๊อฟเขาอยู่เบื้องหลังฮะ
แล้วถ้าใน part ร้องเพลงเลือกเพลงยังไงอะสำหรับนุนิว เราได้มีสิทธิ์เลือกแล้วนะหลังจากที่เรา
อืม
cover มาเยอะมาก
ครับมีครับแล้วก็เลือกเพลงที่เราชอบครับแล้วก็เราอยากร้องแล้วก็รู้สึกว่าความหมายก็ดีเหมือนกันครับอืม
อืมอ่ะแล้วพี่ซีอะใน part ของเพลง
part เพลงก็เป็นเพลงสไตล์ที่ผมชอบเหมือนกันครับผมเป็นเพลงที่ อยากอยากทำมานานแล้วแหละเออก็เลยแบบว่าเออมาสักหน่อยอะไรเงี้ย
อื
อืม
ม
ยิ้มอะไร
<laughs> เดี๋ยว
เอ้ยยิ้มไม่ได้เหรอ
เห็นว่า เห็นว่าบัตร
ก็ยิ้ม ยิ้มแบบกุ้มกิ่ม
อืม
วันที่เปิดขายบัตรคือแบบ
<laughs> อืม
โซเอามา
โซเอาเร็วมาก
อืม
ตอนแรกตื่นเต้นไหมวันแบบพอจะถึงเวลาที่เปิดขายแล้วอะ
อืม ตื่นเต้นครับตื่นเต้นว่ากลัวกลัว
ตื่นเต้นวันนั้นจำได้เลยนั่งนั่งกินเย็นตาโฟกันอยู่ กับพี่ออฟนิวแล้วก็เฮียอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ผมว่าอ่ะมากสุดผมให้สองพันห้าสองพันห้าร้อยคนอะไรเงี้ย
อืม
อืมพี่ออฟสองพันสองพันห้าก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ย
อืม ก็คิดคุยกันอยู่ครับว่าจะหมดไหม
อืมอืม
อืม
อืมครับ
แล้วพอมันหมดในเวลารวดเร็วพอ
ย้าย
โอ้ยแล้ว
เขาแจ้งเราว่าหมดแล้วนะ
โซเอาแล้ว
แล้ว
โอ้กดดันกว่าเดิมอีก
แล้วแล้ว <laughs> มันมัน
ย้ายฮอมาย้ายฮอมา
<laughs> จริงๆต้องดีใจอยู่แล้วดีใจอยู่แล้วครับผม
เฮ้ยเออ อืม
ดีใจมากๆอยู่แล้วเพราะว่าเราตั้งใจแบบ อ่ะเวลาเวลาเราอยู่บน stage เราก็ด้วยด้วยความรู้สึกที่คนอยู่บน stage ก็ไม่อยากเห็นพื้นที่ว่างอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
อืมอืมอืม
ก็อยากจะให้แบบพื้นที่เต็มแล้วก็
อืม
enjoy moment นั้นให้มากที่สุดอยู่แล้วครับผม
อะไรที่มันยังทำให้เราสองคนยังตื่นเต้นอยู่เพราะทั้งที่เราก็เจอแบบแฟนคลับมา เยอะแล้ว อยู่
เราเคยมากสุดเท่าไหร่ก็ไม่ได้เยอะเนาะแต่อันนี้มันสามพันแปดร้อยบวกสตรีมมิ่งอีก
อืม โอ้ยแต่ไม่ไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยครับใช่แล้วมีมีในสตรีมมิ่งด้วยอีกครับ
ใช่ ใช่แล้วประเด็นมัน เขาเรียกว่าอะไร
ตัวเป็น
มันทาง มันทางการมากขึ้นนะครับผมมัน
อืม
มันแบบว่าอ่ะ
รู้สึก
เอ่อใหญ่มากขึ้น
มันดูยิ่งใหญ่
อืม
<laughs> ยิ่งใหญ่กว่าทุกทุกทุกครั้งที่เราเคยผ่านมาครับแล้วก็อยากจะโชว์ที่พวกเราอาจจะไม่ได้ทำกันบ่อยขนาดนั้นนั้นเรามาได้มาโชว์ในครั้งเนี้ยครับก็ยิ่งแบบ
มันใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ มันไม่ใช่แค่หนึ่งสองสามสี่โชว์อะมันเป็นห้าหกเจ็ดแปด
เดี๋ยวนะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
แบบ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 
ตอนนี้คือ
สามสี่
เดี๋ยว
เหมือนต้องใช้
สิบห้าสิบหก
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เงินอยู่กันหมดแล้วนะ
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แป๊บนึง เราเรา
เย้
ยี่สิบเอ็ดเอา
เราจะโชว์กันถึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไม่บอกหยุดก็หลายโชว์เลยนะ
เราเราจะโชว์กันถึงกี่โมงอะ
โชว์กันถึงกี่โมง
เพราะถ้าพูดเมื่อกี้นี้
มันเจ็ดดินแดนนะ
อุ้ย
เจ็ดดินแดนครับผมก็น่าจะอยู่
อืม
เออใช่ใช่เจ็ด
ประมาณ
เจ็ด
เจ็ด เราคงข้ามวันข้ามคืนหน่อยนะ
อืม
เจ็ดดินแดนก็เจ็ดชั่วโมงอะครับ
อืม
จริงเหรอ
ใช่โชว์หนึ่งชั่วโมงอีกหกชั่วโมงนอนในนั้นนะ <laughs> เราเล่นครับ
นอนโชว์เหรอเฮีย
ไม่ใช่
เอาเหรอไม่ได้
ไม่ใช่ก็
อืม
น่าจะเกินสามอยู่นะ ที่คิดว่าเพราะว่า
อืม
อ่ะถ้าใน
มัน
part ของเราคู่เราอะ
อืม
เตรียมไว้กี่
เอาแล้วเอาแล้วเขาเอาแล้วอย่าดู
นาที
spoil นะ
นี่ก็ spoil มาตลอดนะคะ
พี่พี่ออฟเก็บตังค์นะ
อ่ะ
spoil มาตลอดค่ะ
ไม่ใช่ พี่ออฟเก็บตังค์นะถ้า
โอ้ย
พี่ซีอย่ามาค่ะเรา
spoil
spoil มาโดยตลอดตั้งแต่ซีรีส์นะ
อ่ะผม ผมเงียบละ
เออ
โอ้ยเราตอบได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮีย เราเราตอบได้ไหมอ่ะ
ที่เราซ้อมมาที่เราซ้อมมาแล้วว่า
ครับ
run through มาของเราประมาณเท่าไหร่
อืม
พูดคนเดียวว่าเยอะ
อืมต้องต้องพูดคำนี้ครับว่าเยอะ
อ๋อเหมือนผมบอกว่าผมจะไม่พูดแล้วนี่หว่า โอเคผมจะไม่พูดแล้วครับ
อืมเยอะครับ
เยอะ
ใช่แต่ยังไม่บอกเขาว่าไม่กี่โชว์
พี่ออฟบอกบอกว่าถ้าแบบหลุด
เออ
spoil จะเก็บตังค์หรือจะอะไร
<laughs> อ่ะ
เก็บตังค์ผมแล้วฮะ
อืม
อ่ะ
ไม่นะ
นิว
<laughs> อำอึ้งเลย
อันเรารู้เรารู้ว่ามันเราร้องกี่เพลงเดี๋ยวพี่คำนวณเวลาได้เพราะเพลงประมาณสามนาทีถึงห้านาทีเราร้องกี่เพลง
ครับ อืม
พี่เขาจะเอา spoil จากเรา
พี่สี่
<laughs> โอ้ยไม่อยากดู spoil อ่ะ
เรา spoil มาตลอดเราต้องเออเราต้องสู้
เฮีย <laughs> พูดได้ไหมอ่ะ
เอาอีก
หาเรื่อยๆละ
พูดได้ไหมอ่ะ
สะกิดอีกแล้ว เราสะกิดอีกแล้ว
แต่ก็คือประมาณมากกว่าน่า
อืม
คร่าวๆก็ได้
จะประมาณมากกว่าสามชั่วโมง อย่างนี้แฟนคลับก็ต้องเตรียมเหรอ
ผมกลัวเบื่อแต่อย่าเบื่อนะทุกคน
อื
เออทำไมทำไมทำไมถึงกลัวเขา
ม
อืม
เบื่อทั้งที่
เพราะปกติเอาจริงอาจจากประสบการณ์ส่วนตัวเราเห็นคอนเสิร์ตมันสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งแต่นี่อาจจะสามเกินสามด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ใช่แต่รับรองคิดว่าน่าสนุกเพราะว่า
ใช่ครับ
แสงสีเสียงอะไรเงี้ยน่าจะยิ่งใหญ่อยู่
อืม
ใช่แล้วเราแอบได้เห็นแบบ
อืม
วี ที อาร์ อะไรเงี้ยโอ้ยชอบชอบมาก
สวยมากครับ
อืม
ๆใช่
เท่มาก
นี่คือ spoil มา
ใช่ไหมไม่ spoil เปิดทวิตอ่านเรียบร้อยแล้วครับผมเมื่อกี้ว่า
อ๋อ
ไม่เห็นว่าเห็นว่าเราเห็นว่าเรามาดู
อ๋อ ลงไปแล้ว ลงไปครึ่งขา
การสร้างเวทีเองเลยด้วย มา run through เวทีใหญ่
ใช่ก็เป็น ก็เป็นทีมทีม production ของธันเดอร์โดมอะไรเงี้ย
อืม อืมครับเดี๋ยวต้องมีต้องมีการ run through บนเวทีใหญ่อยู่แล้วครับ
ใช่
อืม
ซึ่งแบบโอ้ run through ก็น่าจะตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช่ตื่นเต้นเหมือนกัน
อืม ตอนนี้พอมันจะต้องร่วมงานกันอีกหนึ่ง part จากซีรีส์มาเป็นการแสดงบนบนเวทีมันต้องคุยกันยังไงหรือมันต้องให้กำลังใจยังไงวะเฮ้ย สู้เว้ย
อืมจริงๆเราก็เราก็เป็นกำลังใจให้กันให้กันทุกวันอยู่แล้วครับ
ก็ให้กันปกติเออ ใช่แต่มันอาจจะแบบช่วงที่แบบว่าทำงานไปด้วยซ้อมไปด้วยอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบให้กำลังใจกันแบบเขาเรียกว่าลุยเอาหน่อยเว้ยแบบครั้งแรกในชีวิตสู้เว้ยเพื่อทุกคน
อืม
อืม
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จากวันแรกที่พี่เจอเราสองคนจนวันเนี้ยเราคิดไหมว่าคนจะให้การต้อนรับแล้วรักเรามากขนาดเนี้ยมันรู้สึก เกินคาดมั้ย
ที่สุดเลยครับเพราะตอนแรกแบบผมยังไม่เป็นที่รู้จักเลยแทบจะไม่มีใครรู้จักผมเลยด้วยครับแต่ว่าพอได้มาอยู่บ้านดูมันดิแล้วมีซีรีส์ออกปุ๊บได้มาคู่กับเฮียด้วยอย่างเงี้ยครับก็คนก็เริ่มเห็นผมมากขึ้นอันนี้ก็รู้สึกว่า
อืม
เราแบบดีใจมากๆแล้วก็รู้สึก ภูมิใจ <laughs> ก็แอบภูมิใจในตัวเองเหมือนกันครับที่เรามาถึงตรงนี้จริงๆก็จะอยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
อืมพี่ซีแล้ว
อืม
โอ้ยเหมือนเหมือนกันครับผมเราดีใจมากอยู่แล้วเพราะว่า ทุกแรงบันดาลใจมันก็คือแบบคนดูอยู่แล้วแฟนคลับเราซนซนซันชายอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า ยินดีที่รู้จักไม่ว่าคุณจะมาณช่วงเวลาไหนอะไรเงี้ยเรารู้สึกยินดีมากๆเลยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนานๆเนาะ
อืม
หนูด้วย
อืม
หนูยิ้มกุ้งกิ่มแล้วนะ
อืม
เขายิ้มตั้งแต่วันแรกครับพี่ซี กิ่มตั้งแต่วันแรกจนวันนี้
อ๋อ
มีวันไหนไม่ยิ้มบ้างอ่ะ
เออ
อืม
อ่ะเริ่มไม่ยิ้ม
เออเวลาเขาไม่ยิ้มเขาเขาเออถามพี่ถามจริงถ้าตอนเขาไม่ยิ้มเขางอนเขาหน้าตาเป็นยังไงอะ
ก็เท่ดีนะครับ เป็นแบบไอ้เกื้ออะไรเงี้ย
เอ้า
คือยังไงคือคือเป็นหน้านิ่งๆเหมือนที่อยู่ในซีรีส์เลยเหรอ
หน้านิ่งๆหน้านิ่งๆแบบอุ๊ยมันจะมีความแบบโอ้ก็มีหลายอารมณ์แต่ก็มีความเท่อยู่
เออ
อืม
ใช่อย่างเช่นแบบ ตอนเก็บของก่อนออกจากห้องเนี่ยเรามองเห็นแบบ
อืม มองด้วยเหรอ
มอง
<laughs> มองด้วยเหรอ
<laughs> แอบมองอยู่
โอ้ หนูไม่ระวังตัวเลย
ไม่ ก็ก็ทำตัวปกติอ่ะ
ก็เท่ดี ใช่ใช่เขาเรียกว่า
แต่ก็
ก็เก็บของปกติอ่ะมันไม่ได้คุยกับใครเลยมองอะไรก็แบบ
เออ ก็เก็บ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 
แล้วก็อืมเท่เท่
หรือว่าจะให้แบบเออเก็บของเออ
ในหัว ไม่
อ่ะครับอ๋อไม่คุยกัน
ไม่คุยกับคนเดียวเอ้ยไม่คุยกับตัวเอง <laughs> คุยกับเอ้ยคุยกับคนเดียวคุยกับตัวเองแล้ว
ไม่คุยกับตัวเอง จริงเหรอ มันชอบคนคุยกับคุยกับตัวเองเหรอ
ในเรื่องครับในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องชอบอยู่กับตัวเองครับ
ในใน Cutie Pie ครับ
แต่จริงๆก็มีชีวิตจริงก็มีบ้างนิดหน่อยครับอืม
อืมช่วงนี้ก็บ่อยนะครับผมก็คุยกับตัวเองบ้างตอนนี้
อ๋อ
เพราะว่าเอ้ยเดินไปสู้ๆนะสิพึกทำได้อย่างเงี้ย
เออโอ้ยน่ารักอ่ะ
จริงเหรอ ให้กำลังใจตัวเองเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
คือคือทำไมถึงถึงมามาเป็นแบบเนี้ย
ทำไมถึงคุยกับตัวเองอ่ะ
เออเออดูปกติ
เออปกติก็ไม่ค่อยคุยนะ
เออ
เออเออปกติพี่ซีก็คือจะคุยกับคนอื่นได้
เรา
ไม่ใช่หมายถึงว่าคุยแล้วแบบว่า
ต้อง
ไม่ทำไมทำไมทำไมถึงเออ
แต่พอถึงช่วงนี้ทำไมต้องบอกว่า ซีพึกสู้เว้ยนุนิวสู้ๆอย่างเงี้ย
ก็คง
อืม
ก็คงเป็นเขาเรียกว่าอะไรสเกลที่ใหญ่ขึ้นเรารู้สึกอยากให้กำลังใจตัวเองอะไรเงี้ยแล้วมันมีแบบ เยอะอะมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องแบบว่าทำอะไรเงี้ยมันเยอะ
ดูดูพี่ซี
อืม
อืม
กดดันกับโปรเจกต์นี้เนาะ
ก็ ด้วยครับผมไม่ได้เราไม่ได้แบบอ่าอย่างที่ทุกคนรู้เราไม่ได้เป็นคนที่ มีความมั่นใจขนาดนั้นแต่เราก็จะพยายามมั่นใจมากขึ้นด้วยการร้องเพลงหรือการเต้นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ความคาดหวังของทุกคนมารวมกับพี่ซีพี่ซีกดดันแค่ไหน
เอารวมที่ผมอะครับ
ใช่แต่เพราะทุกคนจะกดดันว่า
อ่ะโยนแล้ว
บ้าไม่จริงอยู่ด้วยกันแหละ
เออ
ช่วยช่วยกันช่วยเหลือกันครับผมทุกคนอาจจะมองว่าเออ เราแบบมีประสบการณ์มากสุดอ่ะก็จริงแต่เราคิดว่ามันก็ <laughs> มันก็ช่วยช่วยกันอ่ะช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับผม enjoy กันใดๆก็คือ
อืม
คิดว่าคอนเสิร์ตเนี้ยสำหรับมุมมองของเราน่าจะเป็นแบบ โชว์ที่เป็นสไตล์ของตัวเองแล้วก็เป็น character ตัวเองเอามาผสมกัน
อืม
ยังยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่รับรองว่าน่าจะสนุกเพราะคนทุกคนแบบเป็นตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อืมความสุขคน
อืม
ชอบสนับสนุนเราก็มีแต่เรื่องดราม่ามันก็มีเราคุยกันยังไงบ้างให้กำลังใจกันยังไงบ้างเพราะมันจะแบบว่า ผ่านมาโดยตลอดผ่านมาคู่กันตลอดอย่างเงี้ย
อืมให้กำลังใจไง
มันก็เกิดกันอยู่แล้ว
กอดครับ
อืม
ครับ
กอดสู้ๆอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ครับแล้วก็ช่วงนี้เราก็เอ่อก็คอยเป็นกำลังใจให้กันตลอดเลยครับแล้วก็ทั้งทั้งบ้านด้วยครับไม่ใช่แค่เราสองคน
อืม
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 อย่างอย่างเวลาแบบอ่ะน้องน้องใหม่อย่างเงี้ยน้องนิวเขาใหม่
น้องใหม่
เขามีภูมิมะ
มากอะไรเงี้ยเออเวลาที่เขาเจออะไรแบบเนี้ย
มีภูมิ ผมว่าน้องแข็งแรงนะ
เออ
ด้วยพื้นฐานจากคนเรามองภายนอกเนี่ยน้องแบบเป็นคนแบบเรียนรู้ไวแล้วก็ ดูแบบ ภูมิต้านทานแข็งแรงแต่แต่ไม่รู้ว่าแบบแอบไปแบบเวลาอยู่คนเดียวแล้วแอบไปคิดหรือเปล่าแต่เราคิดว่ามันมันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วอะเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเป็นคนปกติคนหนึ่งที่มีความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม ใช่ครับผมว่ามันเรื่องปกติอยู่แล้ว
ใช่มันก็ไม่แปลกหรอกครับที่มัน มันก็ต้องมันเป็นคนนะเนาะ <laughs> ก็มีความคิดเหมือนกัน
อืมอืมอืม
อืม
จริงๆจริงๆพี่ซีถ่ายทอดภูมิให้น้องเขาบ้างมาเพราะเราด้วยความที่เราเข้าวงการมาก่อน
มีมี มีก็บอกว่าสู้ๆแบบมันมีมันมีหลายอย่างมันทำให้ คนทุกคนเข้าใจเราหมดทุกอย่างไม่ได้หรอกเราก็ทำดีของเราเราไม่ได้ทำแบบ
ไม่ได้
อย่าไปทำให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเออเรามีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วเป็นตัวเองอะไรเงี้ย
อืมใช่ครับผมก็รู้สึกว่ามีคนชอบเราก็ต้องมีคนไม่ชอบเราอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติของคนทุกคนเลยแล้วก็ช่วงนี้เราก็พยายามจะไม่สิช่วงนี้เราก็จะ
อืม ใช่
มองมองหาเออเสพแต่ความความสุขกำลังใจดีๆเพราะเราก็รู้สึกว่าถ้าเราเสพอะไรที่ดีๆอย่างเงี้ยครับจะทำให้แบบมีสิ่งดีๆเข้ามาหาเรา
เสพแต่ความสุขพลังบวก
อืม
ด้วย
ใช่
อืม
เราต้องคิดบวก
เป็นคน sensitive ไหมอย่างอย่างน้อยนิวเป็นคน sensitive ไหมเวลา
อืม
เจออะไร
ก็ ก็เป็นเหมือนกันครับ
อืมอืม
แต่พี่ว่าพี่ซีน่าจะมากกว่านะ
อืม
ไม่ดูหน้าน้องดิ
หน้าน้องก็กังวลแต่หน้าพี่แต่พี่ซีอ่ะ ดูเป็นคน sensitive มากกว่า
เออใครเป็นคนเซนในสองคน
หน้าหัวผมตอนนี้คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตทำอะไรบ้างคอนเสิร์ตทำอะไรบ้าง
ช่วยเอาเก้าอี้ไปเก็บก่อนได้ไหม พี่ซี
<laughs> พับเก็บ
ดี เอ็ม ดี แลนด์นี่
เออ
โอ๊ย
เออ
แต่
จริงมีใครใครเป็นคน sensitive มากกว่ากันสองคนอ่ะ
เซนซิทีฟกว่ากันเนอะ
ผมว่า หนูครับ
อืม
หรอ
อืมอ่ะเมื่อก่อนถ้าเมื่อก่อนเทียบกับเมื่อก่อน
แต่จริง
ถ้าตอนเริ่มต้นกับหนูอะ น่าจะพอกันแต่ตอนเนี้ยอย่างที่บอกเราเคย เราไม่ใช่ไม่ sensitive เลยแต่เราแค่
ๆอืม
ทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้กับมันแล้วทำความเข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยทำให้มีภูมิมากขึ้นอืม
อืมผมว่า
แล้วหนูอะ
ตอนแรกก็ก็ sensitive แหละครับเพราะว่าผมอาจจะยังไม่ชินกับการทำงานในวงการการปรับอืมขอบคุณครับ
ถือให้นี้
<laughs> การแบบปรับตัวต่างๆด้วยครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่มาสักแป๊บหนึ่งแล้วแล้วก็อยู่กับเฮียด้วย ก็แข็งแรงขึ้นแล้วครับ
แปลว่าจริงๆพี่เขาก็เป็น safe zone เราได้
เป็นครับ
เป็นเหมือนกันใช่
เป็นในเป็นอยู่ในทุกๆวันนี้ครับ
ใช่เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกัน ให้คุยกับใครครับ <laughs> ผมก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
ถ้าเราไม่คุยถ้าเราไม่คุยกันเองก็ไม่รู้จะคุยกับใคร
เออ
<laughs> คุยกับตัวเองครับ
ใช่ใช่
เออเรียกว่าวันนี้คือเข้าใจซึ่งกันและกันแล้ว
อืม มันเข้าใจไหมเข้าใจครับผมมันก็เหมือนเรียนรู้กันมากขึ้นเราไม่ได้รู้จักกันเดือนสองเดือนมันรู้จักกันเป็นปีแล้วมันผ่านแบบโห
อืม หลายหลายอย่างผ่านงาน
ผ่านซีรีส์มาผ่านนู่นผ่านนี่ผ่านงานมาอะไรเงี้ย
อืม
แม้ดราม่าแค่ไหนแต่ว่าแฟนคลับก็ยัง support เราเข้าใจในความเป็นเรา ทุกๆครั้งที่มันเกิดขึ้นเรา เราดีใจแค่ไหนหมายถึงว่าเขาก็ยังรู้สึกว่าเข้าใจโดยที่เขาไม่ต้องเดินมาถามเราแต่เขาเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นเลยอะ
แล้วก็ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ที่ทุกคนยังยังรักเรา แล้วก็เข้าใจเราครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเอ่อเชื่อใจเราด้วยครับว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วก็อืมแบบว่า
ตั้งใจ
มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบก็อย่างที่บอกไปตอนแรกเราทำให้ทุกคนเข้าใจใน
อืมตั้งใจ แบบ
ชอบเราทุกคนไม่ได้หรอกมันก็จะมีแบบ
อืม
ไม่มากก็น้อยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผมแล้วเรารู้สึกว่าในสิ่งที่เราทำตอนนี้เรารู้สึกว่า เราสบายใจที่จะทำแล้วเราแบบ เคยบอกเสมอว่าเป็นตัวเองเป็นตัวเองแฟนคลับก็บอกกับเราเสมอเราก็ได้ยินเสมอว่าเออหนูอยากทำอะไรทำเลยเป็นตัวเองนะซึ่งเราไม่ได้ทำให้ให้ใครเดือดร้อนอยู่แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าทำไมเราต้องแบบอ่ะเราอ่านมาเราอาจจะคิดแต่เรารู้สึกว่า
อืม อืม
เรา ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเรา happy ในสิ่งที่ทำแล้วก็
อืม
happy ในสิ่งที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับ เราสบายใจแล้วเราก็รู้เหมือนกับว่ารู้ตัวเองครับว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ครับอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็
อืม ทำคอนเสิร์ตดูมันดิแลนด์
เออทำคอนเสิร์ตอยู่ด้วย
อันนี้ทำอะไรอีกแล้ว
ทำอะไรบ้างนะ
<laughs> เฮีย
คุยกับตัวเองอีกแล้ว
แล้วก็อืมแล้วก็
ไม่แต่แปลว่าแปลว่ากว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานุนิวรู้สึกว่าเราโตขึ้นไหม
ครับ
มากเอาเฮียพูดแล้ว
โตขึ้น
อ่ะต้องให้ไม่ต้องให้
อ่ะเอาใหม่เอางั้นข้ามใหม่อ่ะอ่ะ
ต้องเฮียซีพูดเพราะว่าเฮีย
เอาใหม่ไปที่
วันนี้มัน
จากวันแรก
อ่ะ
วันนี้พี่ซียังคิด
เออ
นุ
ขอโทษนะครับ
ว่านุนิวยังทำให้ประหลาดใจในทุกๆครั้งที่ได้ร่วมงานกันไหมนี่คือคำถามที่เป็นคำตอบที่พี่ซีตอบตั้งแต่วันแรกจนวันนี้จำได้ไหม
อัน
พี่ซีพี่ซี
ทำ
ใช่ใช่
ตอบ เพราะพี่ซีจะบอกว่านุนิวจะทำให้ประหลาดใจทุกๆครั้งที่ได้ร่วมงาน
เรารู้สึกว่า
ใช่ครับผมก่อนที่
หนึ่งปีผ่านมา
อี พี หนึ่งจะออนแล้วครับผม
จนวันนี้มันจบไปแล้วอ่ะมันยังประหลาดใจอยู่ไหมกับสิ่งนั้น
อันนี้เนี่ยดูสายตาคาดหวัง
ถ้าการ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 แสดงอ่ะคือเราเห็นแล้วแล้วก็เรื่องร้องเพลงมันก็เห็นแล้วแต่เราสิ่งที่เพิ่มมาคือน้องยังเป็นเด็ก อายุแบบยี่สิบเอ็ดแล้วแต่สิ่งที่ น้องไม่เคยบ่นเนี่ยมีความอดทนในการทำงานแล้วเราเลยย้อนกลับตัวเองกลับไปตอนอายุตอนนั้นน่ะเราคงแบบแฮ่ฟู่อะไรอย่างเงี้ยฮ่า เฮ้ยยังไงแต่น้อง
มัน
งอแงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่น้องอดทนครับเออเราอาจจะงอแงมากกว่าน้องอะไรเงี้ยอืม
อืม
อืม
ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลยยังไงผมว่าก็ต้องมีบ้างอยู่แหละ
ไหนงอแงสิ
เออ เออ อ่ะหลังจากนี้ไปเราจะได้เห็นนอกจากพอจบ meeting นี้เราจะได้เห็นอะไรอีกสำหรับคู่เรา
สำหรับคู่เราเหรอครับผมก็
อืม
เดี๋ยวก็มี cover เพลงปล่อยเรื่อยๆแหละครับไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยหรือสากลเพลงต่างๆเนาะแล้วก็มี
มี
Cutie Pie ภาคพิเศษนะครับผม
อืมภาคพิเศษครับแล้ว
ก็อย่างที่บอกไป <laughs> ภายในปีนี้แหละครับผมใช่
ดีมากคำตอบไม่ขัดเลยชอบ
ภายในปีนี้ ปลาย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 ใช่
ในปีนี้แน่นอนครับ
เออ
ตอนนี้อยู่ในการ
อืม
research ที่จะได้แบบบทออกมาดีที่สุดหรืออะไรที่สุดนะครับผม
อันนี้คือมันสามตอนพิเศษใช่ไหม
จริงๆก็อยากให้มีอะไรต่อนะทุกคน
อืมอันนี้
ใช่อยาก
แท็ก
บอกพี่หรือบอกพี่ออฟ
อยากให้มีเยอะๆอะ
แท็กไปถามพี่ออฟนะครับ
เออ
กดดันมาก
ก็คืออยากจะขยายมาจากสามตอน
เป็นยี่สิบครับ
เป็นยี่สิบเป็น Cutie Pie
เดี๋ยวนะได้ยินเสียงว่าได้ยินเสียงว่า
คิว
เยอะเยอะกว่าเนื้อเรื่องหลักอีกอะ
Cutie Pie ซีซีซั่นสอง
เออ
ทำอะไรอ่ะ
ก็คือมันจะขยายมาจากนิ่งเฮียใช่ไหม
ใช่ต้องขยายอยู่แล้วครับผมหรืออาจจะกลับไปแบบห้องทำงานแล้วบอกว่า
อืม
เอ็น ดับเบิลยู ไม่เอาแล้ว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 
อืมแอนนาเบล
แอนนาเบลอีก
ไม่เอาแอนนาเบลแล
แอน้นาเบลอีก
ว
เอาเป็นอะไรเดียไม่เอาแอนนาเบลเอาเป็นอะไรแคสเปอร์
แอนนาเบลจะ
เออ
เออแคสเปอร์น่ารักเลย
แอนนาเบล
เออแคสเปอร์น่ารักนะ
แอนนาเบล เออแอนนาเบลน่าน่ารัก แล้วเห็นจะไปที่ไหนไปเกาหลี
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
อืมหลังจากนี้เราก็จะมีไปเกาหลีครับไปไป meeting ที่เกาหลีแล้วก็
โชว์วันที่สิบหกใช่แต่ตอนนี้ก็คือสามารถ
อืม
เปิดเอ้ยเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามารถซื้อบัตรได้อยู่ที่เกาหลีเหมือนกันนะครับผมทั้งดูมันดิแลนด์แล้วก็ของเกาหลีเลยออนไลน์ครับผม
อืม
อืมแสดงว่าทั้งปีก็ได้ได้เจอ
อืมครับ
คู่เราตลอดเลย
เรื่อยๆครับ
อืมเราก็ยังอยากเจอทุกคนอยู่ครับ
ใช
เอ่ออ่ะสุดท้ายแล้วอยากจะขอบคุณกับแฟนคลับที่เขา support แต่ อี พี แรกจนมาวันเนี้ยเราได้โชว์ความสามารถเขาเห็นเราอยากขอบคุณอะไรเขา
ขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกันตั้งแต่แรกเลยครับบางคนอาจจะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ยังไม่มีซีรีส์เลยแล้วก็อยู่ด้วยกันมาจนซีรีส์จบแล้วแล้วพอซีรีส์จบก็ทุกคนก็ยังไม่ทิ้งเราไปไหนครับก็อยากขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่ยังอยู่กับเราตรงนี้แล้วก็อยากให้ อืมทุกคนรักเราที่เราเป็นเราครับเราก็จะรักทุกคนเหมือนกัน แล้วก็ <laughs> อยาก <laughs> อยากให้เราแล้วก็เราเป็นกำลังใจให้กันเสมอๆเลยครับ ต้องรักก็อยากจะบอกสนๆทุกคนว่ารักทุกคนมากๆเลยนะ
หนูเขาหนูนุ่มนิ่มเนาะ
ครับ
วันแรกเราก็เป็นอย่างนี้พี่ซี
เอาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
วันแรกเราก็เป็นอย่างนี้พี่ซี
ก็ใช่ ก็ก็อย่างที่บอกไปครับ <laughs> น้องเป็นคนนุ่มนิ่มน่ารักก็เหมือนกันครับผมก็ขอบคุณมากที่ เดินทางด้วยกันมาตั้งแต่ อี พี แรกแล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆแล้วก็เข้าใจในความเป็นซีพฤกษ์หรือหนูนิวแล้วก็สนับสนุน support ซี-นุนิวนะครับผมขอบคุณซันชายซนๆทุกคนเลยที่ เสียสละเวลาหรือว่าทำโปรเจกต์ต่างๆหรืออะไรของขวัญต่างๆหรือ food support everything ที่ทำให้เราสองคนก็รู้สึกดีใจมากก็ขอบคุณมากอย่าลืม ให้ความสุขกันแล้วก็อย่าลืมให้ความสุขกับตัวเองด้วยนะครับผม
อืม
ครับผม
ภูมิใจในตัว
สิ่งที่เราจะทำก็คือก็พัฒนาตัวเองต่อไป
อืม
ในทางด้านต่างๆเราก็อยากให้อยู่เป็นกำลังใจ support ไปตรงนี้นาน
พี่ซีภูมิใจในตัวเขาไหม
ใช่ครับ
ๆโหภูมิ
วันแรกที่เขาแบบเขามาคือเขาคือเด็กน้อยคนหนึ่ง
ภูมิใจ
ในวันแรกอืม
อะแต่วันนี้คือแบบ
จริงๆเราก็แอบมองภาพออกว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู
หมอดูอ่ะ
หมอดูใช่นะดูลายมือหน่อยดิ
่
คำถามฉันคือหมดหมดไปกับเมื่อกี้แล้วนะ
เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมมาอยู่เบื้องหน้าผมก็จะอยู่เบื้องหลังดันน้อง
โอ้ยจริง
เป็นป๋า
แต่ยังไม่ให้ไปนะอยู่อยู่
อ๋อยังไม่ไปอ่ะ
อยู่อยู่ข้างหน้าด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งทิ้งไปไหน
ไม่ได้ไปไหนอยู่ตรงนี้ก่อนอืม
อืม
โอเคครับ
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคร
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ับ